สวัสดีครับ ผมนาย Nanthorn Niamngoen รหัสนักศึกษา 06600018 นักศึกษาชั้นปีที่ 3 วันนี้จะมา present เรื่องสามก๊กนะครับ ในหัวข้อตัวละครนะครับ ตัวละครในเรื่องสามก๊กนะครับ นั้นตัวละครในเรื่องสามก๊กนะครับ จะมีจำนวนมากกว่า 1,100 ตัวนะครับ ดังนั้นผมจึงไม่สามารถอธิบาย ตัวละครทั้งหมดได้นะครับ จึงยกตัวอย่างมาเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับ คนแรกนะครับก็คือโจโฉนะครับ โจโฉนะครับเป็นบุรุษที่ไม่ยอมให้ที่ยอมทรยศคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้โลกทรยศตนเองนะครับ เป็นผู้ที่ใช้ความสามารถในการชักจูงคนใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะครับ เป็นที่เลื่องลือจนสามารถครอบครองแผ่นดินจีนได้ไว้ได้มากที่สุดนะครับ มีใช้ชื่อก๊กว่าวุยก๊กครับ ในบรรดาผู้นำสามก๊กนะครับ โจโฉเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่มากที่สุดนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ขาดคุณธรรมนะครับ เห็นแก่ตัวแล้วก็สุดท้ายก็แพ้ไปตัวเองโดยการที่ก่อนตายนะครับ ได้สั่งขังหมอหัวโตที่จะรักษาตนเองทำให้ตนเองเสียชีวิตในที่สุดครับ คนต่อไปนะครับก็คือเล่าปี่นะครับ เป็นผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นนะครับ เดิมเป็นคนยากจนนะครับทำอาชีพทอเสื่อขาย ได้ ร่วมสาบานกับพี่น้องสองคนก็คือกวนอูกับเตียวหุยครับ แล้วก็ได้ปราบปรามกบฏโจรโพกผ้าเหลืองนะครับ เป็นคนที่มีนิสัยอบอ้อมอารี เป็นที่รักแก่คนทั่วไป แล้วก็ภายหลังนะครับก็คือได้ครอบครองแผ่นดินเสฉวนแล้วครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าจ๊กก๊กนะครับ เป็นฝ่ายตัวละครตัวดีนะครับ ที่ทำหน้าที่กอบกู้ราชวงศ์ของตนเอง เป็นคนที่ใช้กำลังอย่างฉลาด แล้วก็เป็นที่รักของประชาชนครับ ตัวละครต่อไปนะครับ จะเป็นชื่อว่าซุนกวนนะครับ เป็นบุตรของซุนเกียนน้องของซุนเซ็ก ครอบครองแผ่นดินฝั่งกังตั๋งนะครับ อายุน้อยกว่าโจโฉและเล่าปี่มากๆนะครับ อาศัยความรุ่งเรืองของการค้านะครับ สร้างความแข็งแกร่งให้กับก๊ก มีก๊กชื่อว่าง่อก๊กครับ ในง่อก๊กนะครับเป็นมีคนที่วางกลยุทธ์ฝ่ายต่อสู้อย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็ซุนกวนนะครับมีสามารถถ่วงดุลที่ปรึกษาได้อย่างดี มีข้อเสียคือบั้นปลายชีวิตนะครับ เชื่อมั่นในความคิดของตนเองจนประหารลูกน้องที่ดีๆของตนเองไปหลายคนนะครับ ซึ่งซุนกวนเนี่ยจะมีวีรกรรมน้อยกว่า หัวหน้าก๊กอีก2ก๊กที่ผ่านมาครับ เพราะว่ามุ่งแต่จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับดินแผ่นดินตนเองนะครับ ไม่ได้ไปรบรากับใครมากมายนะครับ จึงมีบท ไม่ค่อยเด่นมากเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับกวนอูนะครับ เป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี่และเตียวหุย หลังจากที่ตายไปนะครับ ได้ถูกยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ครับ มีหน้าเนี่ยครับเป็นสีแดงจักษุยาวหนวดเครางามมีเงาคู่กายครับ ภายหลังนะครับอยู่ร่วมกับกวนเป่งผู้เป็นบุตรบุญธรรมครับ และสุดท้ายนะครับก็โดนแผนกลยุทธ์ของลกซุนและลิบองฆ่าตายครับ ต่อไปนะครับเป็นเตียวหุยนะครับ เป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี่และกวนอู มีนิสัยวู่วามชอบดื่มสุราศีรษะเนี่ยครับเหมือนเสือจักษุกลมโตเสียงดังมากมีกำลังมากครับ ติดตามเล่าปี่ตลอดแต่ถูกฆ่าตายนะครับ เพราะว่าโดนลอบฆ่านะครับ เพราะแล้วก็มีนิสัยวู่วามนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวละครที่ น่าจะคุ้นหลายๆคนนะก็คือขงเบ้งนะครับ ถูกยกย่องว่าอย่างรู้ฟ้าดินมหาสมุทรนะครับ มีความรู้เป็นเลิศ รับใช้ราชวงศ์ถึงสองชั่วอายุคนนะครับ ภายหลังเล่าปี่ตายนะครับ ได้ฝัง เล่าเซียนให้ดูแลแต่ไม่อาจสำเร็จได้เพราะว่าพระเจ้าเล่าเซียนเนี่ยหูเบาเชื่อคำยุยงของขันทีฮุยโฮขงเบ้งยกทัพไปปราบปรามชาวม่านและได้สู้รบกับวุยก๊กหลายครั้งมีคู่ปรับคือสุมาอี้ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคู่ปรับของขงเบ้งนะครับ ก็คือสุมาอี้นั่นเอง เริ่มรับข้าราชการเล็กๆในก๊กออกสู้รบกับขงเบ้งหลายครั้ง มีคู่ปรับตัวฉกาจเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของขงเบ้งนะครับ มีบุตรชื่อสุมาสูสุมาเจียวนะครับ ได้ถอดพระเจ้าโจฮองออกจากราชสมบัติสะสมอำนาจเหนือตระกูลโจและภายหลังสุมาเอียนบุตรของสุมาเจียวนะครับ ได้ถอดพระเจ้าโจฮวนออกแต่งตั้งตนเองเป็นฮ่องเต้และรวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ราชสถาปนาราชวงศ์จิ้นนะครับหรือก็คือลูกหลานของสุมาอี้เนี่ยครับเป็นผู้ที่ รวบรวมแผ่นดินได้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับจูล่งนะครับเป็นหนึ่งในอีกตัวละครที่สำคัญนะเป็นวีรบุรุษที่เก่งกาจมีนิสัยสุภาพเรียบร้อยซื่อสัตย์นะครับ ติดตามเล่าปี่และขงเบ้งเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือที่เล่าปี่แต่งตั้งขึ้นนะครับ จูล่งกวนอูเตียวหุยม้าเฉียวฮองตงนะครับเนี่ยคือห้าคนนี้ครับ สร้างวีรกรรมที่สำคัญมากๆก็คือจูล่งฝ่าทัพรับอาเตาครับ โดยเป็นคนที่ เป็นตัวคนเดียวที่ฝ่า กองทัพทหารมากมายของโจโฉครับเพื่อไปช่วยอาเตาซึ่งเป็นลูกของเล่าปี่ครับ เป็นคนที่ตายดีที่สุดในสามก๊กครับเพราะว่าตายอย่างสงบครับ ต่อไปนะครับก็คือตั๋งโต๊ะนะครับตั๋งโต๊ะจะเป็นทรราชที่อ้างตัวชุบเลี้ยงพระเจ้าเฮียนเต้แต่ไม่อยู่ในจริยธรรมครับฆ่าคนอย่างสนุกสนานทำให้แผ่นดินเนี่ยเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่ามีทหารคู่ใจคือลิโป้ไม่มีใครกล้าต่อกรด้วยสุดท้ายก็ตายเพราะว่าแตกคอกับลิโป้เพราะว่าผู้หญิงครับ ต่อไปก็คือลิโป้นะครับก็คือบุตรบุญธรรมของตั๋งโต๊ะที่ถูกชุบเลี้ยงมาเป็นองครักษ์ข้างกาย มีฝีมือนะครับเป็นหนึ่งในแผ่นดินจีนนะครับยอมฆ่า พ่อบุญธรรมของตนเองเพราะว่าเห็นแก่ลาภยศ แล้วก็เชื่อในตัวผู้หญิงครับเป็นลูกทรพีสามพ่อครับถูกกลยุทธ์แม่นางเตียวเซียนลุ่มให้ลุ่มหลงฆ่าพ่อของตนเองก็คือตั๋งโต๊ะนั่นเองครับ แล้วก็หลังจากที่ฆ่าตั๋งโต๊ะครับก็ไปอยู่กับเล่าปี่แล้วก็ทรยศอีกภายหลังโจโฉไล่ตีแล้วก็ไล่ ขออภัยครับไล่ตามลิโป้ไปครับแล้วก็ประหารชีวิตได้ครับ ต่อไปนะครับจิวยี่นะครับเป็นผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นผู้ถมน้ำลายรดฟ้าครับได้อยู่รับใช้ในสมัยซุนเซ็กซุนกวนเป็นเพื่อนสนิทของซุนเซ็กได้ถูกชวนเข้ามาร่วมบริหารบ้านเมืองครับวางแผนออกรบร่วมกับขงเบ้งปราบปรามต่อต้านโจโฉที่ยกทัพมาทำสงครามที่กังตั๋งครับ ได้ชื่อว่าเป็นศึกเซ็กเพ็ก สงครามไฟประวัติศาสตร์จารึกที่เผาผลาญทหารโจโฉร่วมล้านคนครับภายหลังขงเบ้งหักหลังแย่งชิงเมืองทั้งหลายที่ได้รบไปจึงคิดแค้นใจแล้วก็ถูกพิษธนูกลุ้มขาดใจตายครับ ต่อไปก็คือเตียวเซียนนะครับก็คือเป็นหลังจากที่เราพูดถึงผู้ชายมาแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงผู้หญิงบ้างครับเตียวเซียนก็คือเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการที่ทำให้ ลิโป้กับตั๋งโต๊ะแตกคอกันนั่นเองครับก็คือจริงๆแล้วเตียวเซียนก็เป็นผู้หญิงที่พ่อแม่ตายตั้งแต่เล็กได้อ่องอุ่นนะครับรับมาชุบเลี้ยงแล้วก็อ่องอุ่นเนี่ยใช้เตียวเซียนไปทำมารยาให้กับตั๋งโต๊ะแล้วก็ลิโป้ให้แตกคอกันครับ แต่ว่าเตียวเซียนนะครับรู้สึกว่าจะไม่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่า ในฉบับของ เจ้าพระยาพระคลังหนนะครับก็บอกว่าเตียวเซียนหายไปตั้งแต่ สังหารตั้งแต่ลิโป้ได้สังหารตั๋งโต๊ะครับ หลังจากที่เราพูดถึงตัวละครที่เป็นคนมาแล้วครับเราจะพูดถึงเป็นสัตว์บ้างนะครับม้าเซ็กเทานะครับม้าเซ็กเทาไม่ใช่เป็นชื่อม้าครับเป็นชื่อพันธุ์ของม้าครับเป็นม้าที่มีสีแดงครับ ขนสีแดงทั้งตัวครับเป็นม้าที่มีความสามารถมากมายนะครับ ก็คือสามารถวิ่งได้วันละ1,000 ลี้ ซึ่งตอนแรกนะครับม้าเซ็กเทานะครับเป็นเครื่องบรรณาการให้ลิโป้ครับ ที่ ทรยศพ่อบุญธรรม ก็คือเต่งหวนครับต่อมาหลังจากที่ลิโป้ถูกประหาร ที่ถูกโจโฉประหารนะครับม้าเซ็กเทาก็ตกไปอยู่เป็นของโจโฉครับแล้วก็เมื่อกวนอูมาอยู่กับโจโฉ โจโฉก็ต้องการที่จะเอาใจกวนอูก็เลยส่งม้าเซ็กเทาไปให้กวนอูครับแล้วก็อยู่กับกวนอูมาตลอดกวนอูก็ใช้ม้าเซ็กเทาได้เป็นอย่างดีครับ หลังจากที่กวนอูถูกประหารนะครับมันก็ไม่ยอมกินอะไรเลยก็อดตายไปในที่สุดครับ ใน ต่อไปนะครับผมจะพูดถึง หัวข้อต่อไปเลยนะครับก็คือ สักครู่นะครับ บทความที่เกี่ยวกับสามก๊กนะครับ บทความ สามก๊กที่มีอิทธิพลต่อบริบท ในสังคมไทยนะครับ บทความแรกก็คือการผลิตสามก๊กในบริบทของสังคมไทยของนายยศไกรสอตันสกุลนะครับศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสามก๊กได้รับความนิยมในประเทศไทยแล้วก็มีการเริ่มพิมพ์สามก๊กฉบับพญาพระคลังหนแต่ไม่แพร่หลายสู่คนอ่านทั่วไปครับการผลิตสามก๊กใหม่ของนักเขียนภายใต้บริบทสังคมไทยในแต่ละช่วงเวลาทำให้แพร่หลายสู่คนอ่านทั่วไปการผลิตสามก๊กใหม่มีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพสังคมการเมืองไทยครับเช่นแต่งเป็นนิทานยอดนิยมหรือว่าเสียดสีการเมืองและการเป็นพิชัยสงครามของทหารครับ ต่อไปนะครับเป็นการ ตัวอย่างการผลิตสามก๊กให้เป็นวรรณกรรมยอดนิยมครับก็คือสามก๊กฉบับวณิพกของยาขอบ ผลิตเพื่อความบันเทิงนำข้อความจากแปลภาษาอังกฤษมาอธิบายประกอบแล้วก็เขียนอธิบายแสดงความคิดเห็นที่มีต่อแนวคิดของตัวละครให้เด่นชัดและกว้างขวางมากขึ้นเช่นการเล่าถึงวาทะอมตะของโจโฉที่มีชื่อเสียงเช่น หลักของข้าพเจ้ามีอยู่ว่าข้าพเจ้าสมัคร ทรยศโลกมากกว่ายอมให้โลกทรยศข้าพเจ้านะครับแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้านใต้เป็นแบบนี้ครับ ต่อไปก็คือความสำคัญของ สามก๊กเป็นวรรณคดีที่อยู่ในสังคมไทยมายาวนานสามารถ เข้าถึงระดับชั้นและสาขาอาชีพต่างๆในขณะเดียวกันยังสามารถใช้เพื่ออธิบายสังคมการเมืองของวัฒนธรรมไทยได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นวงการกีฬานะครับ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้ให้สัมภาษณ์เรื่องกลยุทธ์ของการแข่งฟุตบอลว่าก็เหมือนกับหนังสือที่ขงเบ้งบางครั้งเวลาเราเจอมรสุมเราจะออกไปเจอมรสุมตอนเข้าหนักๆไม่ได้วิธีสู้กับมันคืออยู่นิ่งๆเฉยๆพอฝนซาเราค่อยออกไปโจมตีครับ ต่อไปครับเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยสามก๊กนะครับ กิจกรรมแรกนะครับกิจการ การสอนแบบแสดงบทบาทสมมุตินะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้ครูเนี่ยเปิดการ์ตูนเรื่องสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉให้นักเรียนดู เนี่ยครับก็เป็นตัวการ์ตูนตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนะครับมาแสดงละครเรื่องสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉโดยแบ่งให้นักเรียนแต่ละคนนะครับแสดงบทบาทต่างๆตามความเหมาะสมครับเช่นพระเจ้าเฮียนเต้โจโฉเล่าปี่กวนอูเตียวเลี้ยวสะใภ้ทั้งสองเป็นต้นครับพร้อมบอกคุณค่าคุณธรรมหรือว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับก็คือครูและนักเรียนช่วยกันสรุปบทเรียนเรื่องสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉครับ นี่ครับก็คือสมมุติว่า คุณค่าของเรื่องนะครับเล่าเรื่องโดยใช้ประโยคไม่ซับซ้อนภาษาก็จะไม่ยากแม้จะเป็นภาษาโบราณ ทำให้สามารถอ่านง่ายเข้าใจได้ง่ายครับจากบริบทของเรื่องสำนวนเปรียบเทียบคมคาย บทสนทนาตัวละครเนี่ย มีวาทศิลป์ในการเจรจาความการใช้ภาษามีความโน้มน้าวใจที่อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับว่าคุณค่าของเรื่องที่นักเรียนสามารถวิเคราะห์มาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ กลุ่มกับผมก็ขอจบการนำเสนอแผนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ